เราจะมาแข่งขันเกี่ยวกับการต่อยมวยกัน
ถ้ามีอะไรแตกก็ไม่ว่ากันนะ
ใส่เลย เอาเลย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 
แอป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 
เอาดิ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  รอแล้วเหรอ
เออ
สวัสดีมาก
สวัสดีครับ
แก๊ง SABAHO วันนี้ครับมา แก๊ง SABAHO วันนี้ เราจะมาแข่งขันเกี่ยวกับการต่อยมวยกัน ซึ่งเราจะแบ่งทีมเป็นทั้งหมดสองทีมด้วยกันแต่ละทีมจะต้องต่อยทั้งหมดหนึ่งคนสองยกยกละหนึ่งนาที
อ่ะ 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 โอ้
โดยเราจะมีไก่โอ๊กโอ๊กยังไก่เนี่ยเป็นเพลงได้ไหม
เอาไปทำอะไร
ได้ครับ
อ่าเป็นเพลงอะไร
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เป็นเสียงของโอ๊กโอ๊กโอ๊ก แล้วบีบทำไมเนี่ยคนกำลังร้องเพลงอยู่
ต้องกระซิบ อันนี้เราจะติดเท้าไว้
อ่ะ
ปิดตาเดิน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 ต่อยกันได้เลย เราจะนับคะแนนจากสีที่ติดบนเสื้อ คุณเกม
ผมก่อนเลย
เหลือง
อ่า
อ่า
ถูกคู่ซะด้วย
ไอ้เหี้ยกูจะได้สีอะไรวะกูจะได้สีอะไรวะ
เฮ้ย
มันเหลือสีเดียว
เอ้ย
สองสี
สีส้ม
เอ
ผมจับอ้าวสีเขียว
โอ้
อ้าวแล้วสีเขียวทำอะไรอ่ะ
เป็นกรรมการ
เป็นกรรมการแล้วกัน
อ่า
อ๋อ
สีเขียวเป็นกรรมการแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะต่อยกันตามสีแต่ละสีหาผู้ชนะ
เออ
แต่ละคู่มาชิงกัน
อ่ะ
โอเค
อ่า
อ่ะให้ทั้งสองทีมแยกกันออกไปนั่งเก้าอี้นะครับแล้วเลือกนักมวยมาหนึ่งคน
โอเค เนี่ยผมอยากต่อยกรรมการเนี่ยตอนเนี้ยกรรมการ เขาดีดอะไรมากมายวะ ต่อย
อ๋อเรา
นั่ง เขาดีดอะไรเนี่ยนั่ง
ไม่เห็น
มีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้ไหม
ถ้ามีอะไรแตกก็ไม่ว่ากันนะ
เออ โอเคนักมวยเกตลุกขึ้น เช็คกระจับโอ้ กระจับนิ่ม ของพี่เกตก็คือสีดำพร้อมนะยกเท้าขึ้นมา
สีดำ เขาให้จุ่มนวม
อะตีนเอ้ยทำอะไรวะ
เขาให้ เขาให้จุ่มนวม
โอ้
ไม่จุ่มขา
โอเคนักมวยพร้อมแล้วยกที่หนึ่งไป
พี่เกมพี่เกมอยู่เฉยๆก่อนเชื่อผมอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนเดินหน่อยเดินหน่อยตำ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 เออเดินดิเดินดิ
เอ้ยต่อยต่อย เออ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
แยกแยกแยกเฮ้ยแยกก่อนโอเค
เฮ้ย
อ่ะไปต่อยต่อต่อยต่อ
เออ
ต่อยต่อ
ขวาขวาขวา
ซ้ายซ้าย
ขวา
จอนโอ้จอน จอน
ไหนวะ
ขวาสิขวาเออเดินมา
กูเหนื่อยเอาเอา โอเคหมดยกที่หนึ่ง
มันเป็นไงบ้างวะ
เมาหมัดไง
ไอ้ไอ้ไอ้ตอนโดนโดนต่อยกูไม่เป็นไรนะกูกูเพิ่งเป็นอ่ะ
โดน เป็นไงเป็นไง ฝั่งโน้นเมาหมัดไง
โอ้
เดี๋ยวกรรมการกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
นี่ออมมือให้แล้วนะ
ให้จะไปสลับฟังกัน
อ้าว
เมาหมัด
เฮ้ยกูต่อยมันได้ทั้งตัวเลยเหรอ
กูทิกตุกูรัวๆกูไม่เข้าเป้าเลยเหรอกูทิกตุกูรัวๆกูไม่เข้าเป้าเลยเหรอ
ให้วางแผนแล้วก็ให้น้ำกันครับทั้งสอง
ทำไม่ดีแล้วทำไม่ดีแล้วทำไม่ดี
แล้วนุกอย่าให้เยอะ
ทำไม่ดีแล้ว
ดีดี
โอเคทั้งมวยทั้งสองคนครับกลับที่ตัวเองฮะ
ซ้อมแบบไหนชกแบบนั้น
เอ๊ะ
พร้อมแล้วเชิญมวยตรงกลางฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญใกล้กับ
อะไรนะ
พูดว่าอะไรนะ
ให้เชิญเล่นกันได้
อ๋อเชิญครับ
ไป
ไปไปพี่ขวาหน่อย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 
ซ้าย ซ้าย
เอ้าเอ้า
ขวาขวาเออนี่แหละเจอแล้วเจอแล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละข้างหลังเกมข้างหลัง
ร้อนโอ้ ร้อนแล้วเหรอ
เอ้ยเออ
เออ
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
หมดแล้วกู
เข้ามา เข้ามา เออ
กรรมการทั้งสามท่านรวมคะแนนแล้ว
แล้ว
แล้วเป็นกรรมการมาจากภาคอีสาน
อ๋อ
กงกงได้ไป สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบห้า บาทครับโอ้
เดี๋ยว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 ต่อยเป็นหมื่นเลยเหรอ
โอ้เขาต่อยเยอะ
ใช่เหรอดูไม่ทัน
ส่วนเกมได้ไป สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสาม
เฮ้ยชนะเว้ย
เอาชนะ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ขอด้วย
โอ้โหโอเคคราวนี้ให้ไปเตรียมตัวแล้วก็แสงมนุษย์ต่อยกัน
ได้
โอเคไปเตรียมตัวไป
เอางี้นะแผนเรานะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาหลบไปปุ๊บจะให้ต่อยซ้ายเนี่ยจะพูดว่าแอปแอปปุ๊บต่อยซ้ายเลยต่อยซ้ายเข้าหน้าเลยเขาบอกแอแอนี่
อ่ะ โอเค
uppercut มันจะมีแอปแอแอปแอเราเป็นจังหวะเนี่ยยังไงก็ได้
ตอนนะ
ปั้ง
มึงจะจะต่อยกันได้ยัง
ทำนี้ทำนี้
โอเคไม่ต้องอะไรมากรวมมาดีแล้วบอกขวาต่อยซ้ายบอกซ้ายต่อยขวาเขาไม่รู้
อย่าว่าแต่เขาเลยผมก็งง
ไม่งงไม่งงบอกซ้ายต่อยบอกซ้ายต่อยขวาบอกขวาต่อยซ้าย
ไอ้นี่แพ้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใส่ดีๆไม่ใส่ดีๆวะ
ฮะ
ลองต่อยดิลองต่อยดิ
ต้องต่อย
ลองต่อยซ้าย
ซ้ายเหรอ
ซ้ายขวาดิซ้ายเออซ้าย
นี่นี่
เอ้ยทำไมต่อยออกข้างอ่ะ
เห็นป่ะ
ก็นัวมันมาทางนี้
อ่า
ใส่ผิดไงติดตลก
มันเป็นกลยุทธ์
ในฐานะที่เป็นกรรมการจะติวให้จังหวะ footwork
เห็นข้างล่างเห็นข้างล่างเออ
ขาเนี่ยขาเราได้สมมติ
เออ
ได้ออกว่า
ยับไปปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย
เหนื่อยนะสัตว์บวกเลย
ให้ลง
แสดงว่าเคยเป็นนักมวยเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นมวยเก่า
ไหนขอดูจังหวะ footwork
เนี่ย ว่า สวัสดีทุกทุกคนนะวันนี้เรามา
เจาะ
ต่อยมวยกันนะ
เออ
มีสีดำมีถาดก็มา ถ้าพร้อมแล้ว ยกที่หนึ่งเริ่ม
เอาไป เดินเดินหน้าไปเดินหน้าไปซ้าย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 
ฟังเสียงฟังเสียงเดินหน้าซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ทำไมมันไม่มีเสียงเลยวะ
เราบอกซ้ายคือขวาเลยเราบอกซ้ายคือขวา
เดินหน้าเดิน
เอาเอาเลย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 เออเออเอาดิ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 
แอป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  แอะแอะแอปแอะแอปแอะแอปแอะเฮ้ยกรรมการสมุน
ซ้าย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  ซ้าย มันใจแล้ว
แอะแอะ
ใจแล้ว
เฮ้ยแอป
ใจแล้ว
ต่อยดีต่อยดี
ไม่ใช่ กำลัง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 เออเออข้างหลังเอออะไร
แอ แอป แอ แอป
เออ
แอ
เออ
โอ้โห
เอา โอเคโอเค
โอเคหมดยกหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแชมป์เป็นอะไรบ้าง
เอาเอาอันนี้ออกฮะ
ไอ้เหี้ยหัวมันโขกกันเลยนะไอ้ลุกลุก
โอเค ไปนอนนอนก่อนนอนก่อนไม่เป็นไรนอนนอนนอน
เอานั่ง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 ไปเลย
ชุดปฐมพยาบาลชุดปฐมพยาบาล
นอนนอนนอนโอเคนอน
น้ำมาน้ำมา
อ่ะ ไอ้จังหวะแยบอะแยบกันดีๆหน่อยตั้งใจตั้งใจ
อ่า
ไม่แตกไม่แตกฝั่งนั้นเละเลยกูบอกเลยฝั่งนั้นเละ
ยังได้ยังได้ยังได้ไปไปวางแผนวางแผน
นั่ง
ไม่เป็นมวยดูแล้วไม่เป็นมวย
อ่ะ
เอาหมุนที่มือ
เอามัน
เราเนี่ย
เล็กไม่บอกวะ
นักมวยผม
ปิดปิดตาปิดตา work footwork footwork ยกสุดท้ายนะ
ฮะ
footwork แปลว่าอะไร
footwork กับ
step เท้า step เท้าอ่า
เดี๋ยว มึงติดไก่ไหมเนี่ยกูไม่ได้ยินเสียงมึงเลย
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
พร้อมแล้วยกที่สองเริ่ม
ไป
อ่ะไปไป
เออมึงยังถอยดิเดินหน้า
ไปไปตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวเออเอาเลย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 
ไปแล้วเจอแล้ว
เอาเลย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 
ฮุกซ้ายที่ห้าองศาที่ห้าองศาสามสิบห้าลิบดาเหนือไปมันไม่เป็นมวยมันไม่เป็นมวย
ตรงไปตรงไปตรงไปตรงเอาเลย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  เอาเลยเราเป็นต่อเราเป็นต่อ
เปิดหน้าแล้ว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 
ซ้ายขวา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 เออเออเออ
เปิดหน้าแล้วใส่เอาไว้เปิดหน้าแล้ว
เราเป็นต่อเราเป็นต่อเราเป็นต่อเยอะเราเป็นต่อเยอะ
เปิดหน้าแล้วเปิดหน้าแล้วไป
เราเป็นต่อเยอะ เราเป็นต่อเยอะเอาอีกเอาอีกเอาอีกเราเป็นต่อเราเป็นต่ออยู่
ระบายระบายระบายเราเข้าเป้ากว่าเราเข้าเป้ากว่า
โอเคหมดยก
ยังหายใจไม่ทันนะ
โอเคฝ่ายแดงชนะน็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เราแพ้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 
แมตช์ชิงว่าใครจะเป็นคนที่จะได้เข็มขัด SABAHO ไปครับดูสภาพหน้าเกมดูมั่นใจกว่าเขาเราจะแข่งแมตช์นี้โดยใช้เวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีใครได้แชมป์เราจะพาไปแข่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู บี
E หรือเปล่า
ฮะ B ก่อน E ไง
อ๋อมันต้อง B
พวกเราไม่เคยอยู่ในวงการมวยผมเนี่ยแถวแถวลุมพินีแถวแถวอะไรเงี้ยผมเข้าออกเป็นประจำไปต่อยมวยขับสามล้อ
น่าจะรายได้ดีอยู่นะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญนักมวยลุกขึ้นนะ
อ่ะขยับมาก่อน
ถ้าพร้อมแล้วยกสุดท้ายใครจะได้ เข็มขัดไปเป้ง
พี่เกมอยู่เฉยๆก่อนเชื่อผมอยู่เฉยรอเชิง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 อยู่เฉยไม่ก้มต่ำไว้เออก้ม
อืม
แอป
ต่ำไว้
แอปแอปสายดิสายดิ
พี่อย่าอย่า พี่อย่าอย่าไป
แอปแอปแอแอก่อนแอ
เออ
แอ
เอ้ยยับดีๆ
ไปก็แอป
พี่เกมใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไอ้เกม เกมยับซ้ายก่อนมันเหนื่อยมัน
แอป
เออ
เหนื่อยเออยับ
แอ
ทำไมกูต่อยไม่โดนใครเลย
แอ แอป แอ
เออเออซ้าย
ต่อย
แอ
ซ้ายขวา
ต่อยดิ
ดีๆต่อยดีๆพี่
ไม่ต่อยกันเลยวะ
สองหนึ่ง
เกมโอ้โห
เอาแม็กชิ
หมดเวลา โอ้โห โอ้โหไอ้แชมป์หลบหมัดไอ้เกมไม่ทัน
โอ้ย
เออ
เลยอ่ะ
แล้วพี่แบบโดนต่อยแล้วพี่ก็ไปแบบ
เฮ้ยอันนี้มันต่อยดีจริง
ไปวิ่งตามหมัดเขาอะ
เฮ้ย
เฮ้ยต่อยดีต่อยดี
ก็ไม่โดนดิ
เฮ้ยยอมรับยอมรับเกมนี้ยอมรับเลยเปิดตาก่อนเปิดตาก่อน
เหนื่อยมากเลยอ่ะเอาเอางี้ เอาเอาเอาหันหันโอ้หันหน้า
มันก็ไม่โดนดิไปเราไปวิ่งตามเขาอะ
เปิดตาก่อน
โอ้เหนื่อยมากเลย
รู้
คะแนนอยู่กับผมแล้วฮะ
รู้สึกว่าผมเป็นต่อมากครับ
และผู้ที่ได้แชมป์ SABAHO ครั้งที่หนึ่งได้แก่
แทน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 
ไอ้เกม โอ้โห
เอ้ยต้อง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 ขึ้นมาต้องขึ้นมาต้องขึ้นมา
โอ้โห คุณต่อยเยอะไป
อ้าว
พอต่อยเยอะไปเนี่ยการออกหมัดเยอะเหมือนไม่ให้มวยสากลสมัครเล่นที่ออกหมัดเยอะ
อ๋อคือห้ามต่อยเยอะ
เรา เราเน้นท่าอย่างนี้
แอปแอปสายดิสายดิอ๋อ
พี่อย่าอย่า
กติกาบอกอยู่ถ้าใครต่อยเงี้ยชนะ
ไม่บอกกับมวยลีลา
เฮ้ยละเอาโหเดี๋ยวเราจบไปภาพกับแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนโอ้
เกมเกม
We are the
เทปหน้า SABAHO จะมาทำอะไรฝากติดตามในเพจด้วยไม่ว่าจะเป็น
โฮโฮ
Facebook TikTok YouTube วันนี้ลาไปแก่นก่อน
ก่อน
พอดีจะไปขอนแก่น
อ๋อ
กล่าวคำว่าสวัสดี